คุณผู้ชมครับ มียายหลานอยู่คู่หนึ่งนะฮะน่ารักมากๆ
ครับผม
หลานนี่ฮะชื่อว่าคุณเพชรนะครับ ก็อยากจะให้คุณยายเนี่ยได้เห็นโลกกว้างนะฮะบอกยายเลยนะฮะคุณยายชื่อยายพาบอกยายยายยายรู้เปล่าเนี่ยมีคลิปแบบท่องเที่ยวอ่ะให้ดูเยอะแยะมากมายเลยยายบอกโอ้เลือร้อนเออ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 ดีนะฮะหลานบอกยายลองดูสิอ่ะก็เลยเปิดให้ยายดูฮะเนี่ยเปิดปั๊บพาไปดูญี่ปุ่นอ้าว
อา ครับผม อา ครับ อา รีวิวประเทศญี่ปุ่น
อ่าคุณยายเห็นก็เออญี่ปุ่นมันสวยดี
อา
ของกินก็น่ากิน เออมันน่ารักจังเลยเออเข้าท่าคุณยายดูฮะดูครั้งที่หนึ่งดูครั้งที่สองดูไปดูมาคุณยายบอกหลานว่าเพชรเอ้ยยายอยากไป
นั่นแหละ
นั่นแหละนี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะสุดท้ายฮะคุณเพชรก็เลยพายายพาไปเที่ยวญี่ปุ่น
นะครับ โอ้โฮ
อ่ะวันนี้นะฮะเราซูมไปหาเลยน้องเพชรนะฮะพูดคุยกันหน่อย
ครับ
ว่ายังไงพาคุณยายไปแล้วเป็นยังไงบ้างลำบากไหมเพราะคุณยายอายุเก้าสิบหกคุณผู้ชมเก้าสิบหกแล้วแต่ไปเที่ยวญี่ปุ่นฮะ
เก้าสิบหก โอ้โฮ สุดยอดมาก
อ่าตอนนี้ทีมงานติดต่อได้อ่าสวัสดีครับคุณเพชร
ๆ สวัสดีนะครับคุณเพชร แล้วก็ยายพานะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายพาสวัสดีครับ
ยายสวัสดีก่อน
สวัสดีครับคุณยาย
ยายสวัสดี
จ๋าอ่าอ่าเอาสัญญาณไม่ค่อยดีต้องขออภัยด้วยคุณเพชรเล่าเริ่มต้นหน่อยนะฮะตอนนั้นนะให้คุณยายดู YouTube
ค่ะ
ทำไมถึงให้คุณยายดู YouTube ล่ะ สัญญาณมีปัญหานะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องขออภัยนะฮะ
อา
ติดต่อกับได้ไหมคุณเพชร
อา ยังอยู่ไหมครับ?
ปกติคุณยายเขาดูเองค่ะที่ที่ไป
อ๋อปกติคุณ
อ๋อเห
ยาย
ยายดูอยู่แล้ว
รอ
ช่วยปกติ
คือเพราะ
ปกติหนูทำงานค่ะ
อ๋อ
คุณเหรอเพชรทำงานอ่ะแล้วทำไมยายถึงไปกดดูญี่ปุ่นล่ะฮะ
เขาดูทีวียายดูทีวีด้วยค่ะช่วงนี้ทีวีก็มีห้องช่องท่องเที่ยวเยอะค่ะ
ครับ
เขาก็พาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันยายเขาก็ดูทีวีแล้วเขาก็จำมาว่าเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากไปค่ะ
อ๋อ
เออพอพอบอกคุณเพชรคุณเพชรว่ายังไงตอนนั้น
อ้อ
ตอนแรกก็บอกว่ายายไปไหวหรอ
เออ
ยายบอกว่าไหว
เออ
ครับ
แล้วเราทำไงซื้อตั๋วเลย
ซึ่ง
ยังค่ะตอนแรกก็ยังชั่งใจอยู่แต่ก็ดูไปดูมาก็ศึกษาก่อนค่ะว่าจะไปได้หรือเปล่า
ครับ
เผอิญมีพี่ที่รู้จักกันเคยพาคุณยายไปค่ะแต่คุณยายพี่เขาก็อายุแบบแปดสิบค่ะแต่ก็ศึกษาหาก็คือกังวลเรื่องสุขภาพมากที่สุดค่ะเพราะว่าอายุเยอะก็เลยก็เลยต้องหาประกันก่อนว่ามีประกันสำหรับผู้สูงอายุที่อายุแบบเก้าสิบกว่าหรือเปล่าเพราะโดยปกติแล้วประกันเขาจะรับแค่เจ็ดสิบห้าค่ะ
อ๋อ ครับๆ อ้อ อ้อ
ครับ
ครับ ๆ อ้อ
สุดท้ายก็ไปได้เนาะ
พอสรุปว่าสุดท้ายหาข้อมูลว่ามีบริษัทประกันรับทำก็คือก็เลยจองตั๋วเครื่องบินค่ะ
อ๋อ เห็นบอกว่าหลังจากจองตั๋วเครื่องบินปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันก็เกิดอะไรอีกเยอะแยะมากมาย คือเหมือนเป็นอุปสรรคที่ทำให้ โอ้โฮ กว่าจะได้ไปญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อ๋อใช่ค่ะก็จองตั๋วเสร็จก็ตอนแรกก็คิดว่าก็ไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรอะค่ะ
ครับ
แต่คือหลังจากจองตั๋วสักอาทิตย์สองอาทิตย์คุณยายก็เหมือนไปเที่ยว
ครับ
นอกบ้านแล้วกลับมาล้มอยู่หน้าบ้านค่ะ
อ้าว
อุ้ยเหรอ
แล้วก็สะโพก ด้านซ้ายหัก
อ้าว
ครับ ทำยังไงล่ะตอนนั้น
แล้วตอนนั้นทำยังไงครับ?
ฮัลโหลครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
อะอะ
อ่ะ
แล้วพอ หมายถึงว่าตอนที่คุณยายล้มเนี่ย เป็นช่วงก่อน กี่วันก่อนออกเดินทางหรือยังไงครับ?
ก็ยายลงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมค่ะ
ครับ
แล้วก็เดินทางเนี่ยวันที่สามสิบมีนาคมค่ะ
อ๋อ
ประมาณประมาณเอ่อสอง
เดือน
ล้ม
เดือน
สองเดือนนะครับ
ก่อนประมาณสองเดือนค่ะ
ครับครับ
ครับผมก็ก็พาคุณยายไปรักษาตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ ก็เลยผ่าตัดค่ะ
อ่า
ผ่าตัด
อ๋อ
ก็สุดท้าย
เปลี่ยนสะโพกข้างซ้าย
ครับ
เดือนสองเดือนนี่คือคุณยายหายจนสามารถเดินทางได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือ ผ่ามาอาทิตย์หนึ่งคุณยายเขาก็เริ่มยืนค่ะแล้วก็สองสามอาทิตย์เขาก็เริ่มกลับมาเดิน walker ได้เหมือนเดิมค่ะก่อนที่เขาจะล้มเนี่ยคือเขาเดิน walker อยู่แล้ว
ครับ ๆ
โอ้คุณยายใจสู้มากชื่นชมเลยใจสู้มาก
อัน อันนี้เนี่ย โอ้ ผมว่า เพราะว่าโดยปกติผู้สูงวัยเมื่อล้มแล้วเนี่ยจริง
ใช่
ๆ ในช่วงของการ recover หรือว่า โอ้โฮ การฟื้นตัวจากการผ่าตัดนี่มันเป็นเรื่องยากมาก
ใช่
อันนี้เป็นเพราะว่าคุณเพชรได้ถามคุณยายไหมครับว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยายอยากไปเที่ยวหรือเปล่า?
คุณยายเขาอยากไปญี่ปุ่นด้วยค่ะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณก็บอกยายว่าถ้าเกิดเดินไม่ได้ยายอาจแบบถ้าติดเตียงนอนเฉยๆยายคงไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ้อ
ก็คืออาจจะไปกันเองเพราะว่าจองตั๋วไปกันทั้งหมดห้าคนรวมคุณยายด้วย
เออ
อ๋อ
อ๋อ
คุณยายเขาก็เลย
ครับ
กลับมาเดินได้ค่ะ
อ้อ
ครับอ่ะ
โอ้โฮ
ขอขออนุญาตถามคุณยายบ้างดีกว่า
ครับ
คุณยายครับพอไปถึง
เดี๋ยวจะพูดนะคะ
ครับ อ่าใส่หูฟังก่อนนะ
อา ครับผม
คุณยายครับพอไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นคุณยายรู้สึกยังไงชอบไหมสวยไหมชอบอะไรเป็นพิเศษครับ
ญี่ปุ่นชอบไหมยาย บอกเขาเร็วสวยไหม
สวย
ชอบอะไร
สะอาดอาหารอร่อย
อาหารอร่อย
อ๋อ
นะครับ
คุณคุณยายชอบทานอะไรเป็นพิเศษครับที่ประเทศญี่ปุ่น
ชอบกินอะไรที่ญี่ปุ่น กุ้งสดเหรอไม่ใช่ปูยักษ์เหรอ
คุณยายชอบทานอะไรนะครับปูยักษ์เหรอครับ?
คุณคุณยายทาน พอดีเสียงไม่ชัดฮะ
เมื่อกี้ยายบอกปูยักษ์ค่ะ
อ๋อปู
เมื่อกี้ยาย
อ๋อ
ยักษ์ชอบ
บอกปูยักษ์
ชอบปูยักษ์
ทานปูยักษ์ แล้วสถานที่ล่ะครับ
เออ
สถานที่ที่คุณยายชอบที่สุดตั้งแต่ไปเที่ยวมาชอบที่ไหนที่สุดนะครับ?
เผอิญ AirPods แบตหมด ยายชอบปราสาทโอซาก้าค่ะ
อ๋อชอบปราสาทโอซาก้าโอ้
โอ โอ้คุณยายแข็งแรงจริงๆนะ
เออ
เดินได้ได้เดินทั่วปราสาทโอซาก้าไหมฮะ
แต่เห็นว่าจริง ๆ คุณยายนั่งรถเข็นนี่ครับ ใช่ไหมครับ?
ใส่รถใส่รถเข็นค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็เข็นพาคุณยายไป
ไปไปไม่ได้เดินค่ะนั่งรถเข็นอย่างเดียว
อ๋อ
เออเอางี้อ่ะคุณคุณเพชรพาคุณยายไปที่ไหนบ้างดีกว่าไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อย
ครับผม
ตอนแรกก็จริงๆแผนเดิมเนี่ยคือจะไปโตเกียวอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ไปภูเขาไฟฟูจิแต่เผอิญมีปัญหาเรื่องการเดินทางค่ะพอดีตั๋วตั๋วเครื่องบินถูกยกเลิกก็เลยต้องเปลี่ยน
อืม
flight ค่ะ
ครับ
ก่อนเดินทางก็เลยเปลี่ยนเป็นไปลงโอซาก้าแทนค่ะแล้วก็เที่ยวที่โอซาก้าแล้วก็ไปเกียวโตแล้วก็นั่งชินคันเซ็นไปโตเกียวค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
โอ้โฮ
สุดยอดคุณยายผมขออนุญาตนะต้องมีแฮชแท็ก
ก็คือเที่ยว
คุณยายสายลุยแล้วล่ะ
เที่ยวเหมือน
เออ สุดยอดมาก
ก็คือเที่ยวเหมือนเป็นเหมือนพวกเราไปเที่ยวกันเองเลยค่ะเพราะว่าเวลาเตรียมตัวที่โอซาก้าค่อนข้างน้อยค่ะ
โอ้โหคุณฮะ
เออ ๆ ๆ ๆ แต่เอาจริง ๆ อา ถ้าถามจากมุมมองของคุณเพชรเองนี่จริง ๆ ประเทศญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็นประเทศที่เดินทางง่ายสำหรับผู้ที่ เอ่อ ผู้สูงวัยที่จะต้องใช้รถเข็นด้วยไหมครับ?
ใช่ค่ะจริงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เอื้อมากที่สุดสำหรับผู้สูงอายุนะคะในความคิดเห็นของเด็กแล้ว
อืม
คือคือ
เพราะว่าคุณยายสามารถไปได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะการขนส่งสาธารณะรถไฟก็ขึ้นง่ายรถบัสก็ขึ้นได้ค่ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวทุกที่เนี่ยที่ต้องขึ้นบันไดเนี่ยก็คือมีทางลาดหรือถ้าเกิดต้องขึ้นเป็นสองชั้นสามชั้นก็มีลิฟต์ให้คุณยายตลอดค่ะ
ครับ อ้อ
เออ
แล้วก็ทางค่ะก็ไม่ค่อยมีที่สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ที่สำหรับรถเข็นตลอดค่ะ
โอ้โฮ
ครับอยากอยากให้ที่ประเทศเรามีแบบนี้ไหมครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ
นะครับ
จริงๆก็จริงๆก็ประเทศเราเนี่ยก็เริ่มจะเข้าสู่ประเทศที่มีผู้สูงอายุเยอะแล้วนะ
นะฮะ
ครับ
ก็ควรที่จะมีถนนหนทางหรือว่าการขนส่งสาธารณะเนี่ยที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่มากขึ้นค่ะเพราะว่าการที่เขาได้ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
คุณภาพจิตใจเขาก็ดีขึ้นสุขภาพเขาก็ดีขึ้นด้วย
อา
ครับคุณยายจ๋าเวลาจะหมดแล้วขอถามคุณยายหน่อยนะครับ
ครับ
อ่าอ่าน้องน้องเพชรบอกคุณยายอีกทีแล้วกันเนอะถามถาม
ยายชูสองนิ้วแล้ว
ครับถามคุณยายว่าคุณยายรู้สึกยังไงที่หลานพาไปเที่ยวญี่ปุ่นสมใจอะครับ
ใช่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวต้องสื่อสารให้ยายฟังยายยายรู้สึกยังไงที่หลานพาไปญี่ปุ่นรู้สึกยังไงดีใจไหมตอบพี่เขาหน่อย
ครับ
ดีใจดีใจดีใจมากๆ
ดีใจมากๆเลย
ตอบดังๆสิยาย
ดีใจมากๆเลยดีใจมากๆเลย
อ่า
อยากไปอีกไหม
อยากไปอยากอยู่อีกสักห้าวัน
อีกอ๋อเอาอีกห้าวันด้วยไปมาแล้วห้าวันทำไม่พอ
อาหารอร่อย
อ่า
เพิ่งจะสะอาดที่นอนก็สะอาด
ครับ
พอแล้วเนาะ
อยากไปอีกห้าวัน
เออคุณ
เดี๋ยวถามนิดนึง
คุณยายติดใจอ่ะ
ก่อนจะก่อนจะหมดเวลาของเรา มีทริปต่อไปหรือยังฮะ
โอเค
วางแผนทริปต่อไปให้คุณยายหรือยังฮะ
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่า ยายยังโมเรื่องเก่าไม่หมดเลยค่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> ถามความรู้สึกคุณเพชรนิดนึงคุณเพชรรู้สึกยังไงที่
แต่แต่ตอนนี้ยายเริ่มไม่มีสมาธิแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะออกไปข้างนอกกันยายเริ่มไม่มี
อ๋อโอเค
อ๋อ
สมาธิ
อ๋อคุณเพชรตอบนิดนึงนะรู้สึกยังไงที่ทำความฝันคุณยายได้สำเร็จ
ครับครับ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆโดยส่วนตัวเป็นหมอด้วยค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมา
ครับผม
ดูแลแล้วก็ใส่ใจกับผู้สูงอายุที่บ้านให้มากขึ้นนะคะเพราะว่า
อ๋อครับผม
คนจะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาอายุเยอะแล้วคงไม่ได้อยากไปไหนแต่จริงๆแล้ว
แม่ผม แม่ผมยายดำดีเกินน่าจำค่ะ
อืม
อ่าโอเครบกวนแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับผม อ่า
นะฮะขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณคุณยายพานะฮะขอบคุณคุณเพชรนะครับ
ยายบ๊ายบายก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะฮะขอบคุณครับผมโอ้ย
ขอบคุณ
ครับเออก็ขอให้ความกตัญญูของคุณเพชรเนี่ยนำพาให้คุณเพชรมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง
คลิปร่วงเลย ครับผม ใช่
นะน่ารักมากๆกตัญญูจริงๆ
น่ารักมาก จริงๆฮะถ้าใครได้เห็นโพสต์นะฮะหรือว่าลองเข้าไปดูก็ได้เนี่ยพิมพ์คำว่าอย่าให้ผู้สูงวัยดูรีวิวท่องเที่ยวเยอะอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็จะเจอนะฮะเป็นรีวิวการท่องเที่ยวของยายพางแล้วก็คุณเพชรนะฮะว่าเขาไปเที่ยวกันยังไงน่ารักขนาดไหน
อืม ครับ อืม <laughs> เออ